ทั่ว
อาจารย์กวาดตาหน่อย
ผลิตเนี่ยมันต้องดีที่สุดก็คือตามสายพันธุ์ไปเรื่อยๆอย่างตอนนี้อเมริกามันก็จะเปลี่ยนไปอีกสายพันธุ์หนึ่ง
พร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อม
แต่ของเมืองไทยตอนนี้เป็น XBB
ได้เลยครับอาจารย์
ข้อมูลการสั่ง XBB ก็สามารถ
ให้พูดอะไรจ๊ะ
ถาม
ถามอะไรจ๊ะ
จริงๆวัคซีน
อยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องความจำเป็นในการที่ต้องมี
ความจำเป็นในการฉีดวัคซีนใช่ไหม
กระตุ้นอะไรแล้วก็กลุ่มเสี่ยงต่างๆใช่ไหม
ค่ะ
ความพร้อมของวัคซีนที่เรามี
ไม่ค่อยพร้อมค่ะวัคซีน
โอเคอาจารย์ต้องพูดบทนิ่งนี้นะอาจารย์ต้องพูดนะ ไม่พร้อมเลยโอเคค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วก็อย่างที่ท่านทราบนะคะว่าโควิด -19 เนี่ยก็คือเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะคะซึ่งก็คือมันอยู่กับเราตลอดไปไม่ได้หายไปไหนนะคะแล้วก็จากที่การติดตามตัวเลขซึ่งจริงๆแล้วสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลของคนที่เป็นโควิด -19 จริงๆก็คือถือว่าหลายแสนรายนะคะอย่างที่ทุกท่านทราบตอนนี้ก็คือ 700,000 กว่ารายแล้วเรื่องจริงก็คือจำนวนผู้เสียชีวิตจริงๆก็มากกว่าโรคอื่นๆนะคะมากกว่าไข้หวัดใหญ่นะคะซึ่งจริงๆแล้ว พวกเราชินกับไข้หวัดใหญ่นะแต่จริงๆโรคนี้คนเป็นเยอะกว่าแล้วก็รุนแรงมากกว่านะคะเสียชีวิตมากกว่านะเพราะนั้นก็คือเน้นย้ำในเรื่องของความสำคัญของวัคซีนนะซึ่งเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะในการป้องกันโรคนะซึ่งถึงแม้ว่าการป้องกันที่เราทำกันมาอยู่แล้วก็ทำต่อไปนะเช่นการล้างมือการเว้นระยะห่างการใส่หน้ากากอนามัยซึ่งเป็นการป้องกันพื้นฐานที่เราทำได้แต่ว่าบางทีที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ป้องกัน 100% รวมถึงสิ่งที่เราทำอยู่เราก็ไม่ได้อยากทำตลอดไปถูกไหมคะเราไม่ได้อยากจะ distance กับคนอื่นตลอดไปเราไม่ได้อยากใส่แมสตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ วัคซีนเนี่ยก็จะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันเราแล้วก็เสริมเรื่องของการป้องกันโรคได้นะถึงแม้ว่าวัคซีนเองเนี่ยจะไม่ได้ป้องกันการติดอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าวัคซีนไม่ได้ป้องกันการติดนะคะได้ 100% แต่ว่าวัคซีนเนี่ยลดความรุนแรงของโรคได้นะคะลดการโรงพยาบาลได้ลดการเสียชีวิตแล้วก็ลดการใส่ท่อช่วยหายใจได้นะคะโดยเฉพาะในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงนะที่เราคิดว่าเป็นกลุ่มที่มีความรุนแรงของโรคนะคะเช่นผู้สูงอายุนะคะคนที่มีโรคร่วมอย่างเช่น7โรคร่วมเรื้อรังนะคะโรคไตเรื้อรังโรคหัวใจนะคะโรคปอดนะคะรวมถึงโรคอ้วนแล้วก็ในหญิงตั้งครรภ์นะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะมีโรคที่รุนแรงได้นะคะเพราะฉะนั้นวัคซีนจริงๆไม่ได้สำหรับทุกคนนะคะนี่ใช่เพราะว่าอย่างเช่นบางคนอายุน้อยๆบางคนไม่มีโรคประจำตัวเนี่ย เราก็คิดว่าวัคซีนก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นนะคะแต่ยังมีให้ความสำคัญกับวัคซีนในกลุ่มเสี่ยงนะคะเพราะว่าสามารถลดอัตราการรุนแรงของโรคแล้วก็ลดการเสียชีวิตได้นะคะส่วนวัคซีนจริงๆแล้วในประเทศไทยมีนานแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่ยี่ห้อเดียวนะคะซึ่ง มีไม่ได้ทุกโรงพยาบาลนะคะก็จะมีโรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะแล้วก็อาจจะมีที่โรงพยาบาลเอกชนบางที่นะคะแล้วก็อาจจะมีตามคลินิกนะคะแต่ว่าบางทีก็บางคนก็ไม่รู้ว่าวัคซีนมีอยู่ที่ไหนบ้างซึ่งจริงๆแล้วมีเว็บไซต์ที่สามารถตรวจสอบได้นะคะว่าวัคซีนมีอยู่ที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็ส่วนการเข้าถึงเนี่ยเนื่องจากว่าวัคซีนตอนนี้ไม่ฟรีนะคะ ทำให้ประชากรส่วนหนึ่งที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงจริงๆเนี่ยที่ควรจะได้รับวัคซีนเนี่ยกลับไม่ได้รับเพราะว่าไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้ไม่มีเงินในการที่จะซื้อสำหรับวัคซีนนะคะเพราะฉะนั้นก็วัคซีนก็เลยจำกัด สามารถฉีดได้เฉพาะคนที่สามารถจ่ายเองได้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นก็จริงแล้วอยากให้ภาครัฐบาลหรือส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือให้ความสำคัญของกลุ่มเสี่ยงแล้วก็อาจจะจัดหาวัคซีนบางส่วนนะคะให้เฉพาะสำหรับกลุ่มเสี่ยงจริงๆหรืออาจจะ จัดหาวัคซีนในส่วนที่ได้ราคาถูกไหมนะคะเพื่อจะให้มีประชาชนเข้าถึงวัคซีนได้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเน้นย้ำในตรงนี้ค่ะ
คุณหมอที่มีการพูดถึงเรื่องงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้วัคซีนแล้วออกมาเป็นข่าวในลักษณะ
ค่ะ ค่ะ
ข่าวลือแล้วทำให้คนกลัวไม่กล้าไปฉีดวัคซีนนี้อาจารย์ช่วยพูดถึงงานวิจัยที่มัน
งานวิจัยอันไหนเอ่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นงานวิจัยในส่วนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ทำจริงในส่วนของวิจัยวัคซีนจริงๆเนี่ย
สามารถบ่งชี้ค่ะ
เรายังไม่ได้พบว่ามีเรื่องของพูดถึงผลข้างเคียงใช่ไหมคะจริงแล้วผลข้างเคียงก็อย่างที่เรียนไปว่าผลข้างเคียงของวัคซีนโควิด -19 เนี่ยจริงๆก็เป็นในแง่ของผลข้างเคียงทั่วไปที่เราเจอได้นะคะเช่นผลข้างเคียงเฉพาะที่ก็จะปวดบวมแดงร้อนผลข้างเคียงตามระบบเช่นอาจจะมีไข้ปวดเมื่อยตามตัวมีเพลียๆปวดศีรษะได้นะคะส่วนที่คนจะกังวลเยอะแล้วก็เราได้ยินช่วงแรกๆในส่วนของวัคซีนโควิดปัจจุบันที่เราใช้โดยเฉพาะ mRNA เนี่ยคือจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะที่จะเป็นประเด็นในช่วงแรกๆเลยที่จะมีข่าวออกมานะแต่อย่างที่ คุณหมอโรคหัวใจอาจารย์เกษมวันนี้ที่ได้พูดไปว่า ความชุกของการ เป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากวัคซีนโควิด -19 เนี่ยจริงๆถือว่าน้อยมากคือ 1-2 รายต่อล้านโดสของวัคซีนนะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ย น้อยกว่าการเป็นโควิด -19 แล้วคือโควิด -19 เวลาติดเชื้อแล้วเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้เหมือนกันนะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ยอาจจะน้อยกว่าประมาณ10เท่าหรือ100เท่าด้วยซ้ำนะการเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบซึ่งถือว่าอาจจะเป็นผลข้างเคียงที่รุนแรงจากวัคซีนที่พวกเรากลัวกันนะแต่ว่าจากการที่ใช้มาเยอะขึ้นแล้วก็ ใช้ในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเราก็ไม่ได้เจออันนี้นะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากตัววัคซีนเองเนี่ยมักจะเจอในผู้ชายอายุน้อยเช่นอายุ10กว่าเป็นวัยรุ่นนะคะ ซึ่งปัจจุบันถ้าเราจะเน้นว่าฉีดวัคซีนในผู้สูงอายุเนี่ยก็จะไม่ได้เจอประเด็นนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเน้นย้ำว่าวัคซีนโควิด -19 เนี่ย มีความปลอดภัยนะคะมากกว่าความเสี่ยงหรือว่าโทษที่มีนะคะ